สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้วิถีไทยบ้านท่าแฮ่กะสิเอา ไม้มงคลมาให้ท่านผู้ชมดูอีกเนาะครับเนาะ เอ้ยที่โทเบิ่งดูนี่ ใบของลาวครับสวยงามเนาะท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่ ป่าเอา ท่านผู้ชมลองมาทายเบิ่งดูว่าต้นไม้ใบลายๆอันนี้ เออ มันคือต้นอะไรเอ่ยวิถีไทยเพิ่นก็อยากลองภูมิท่านผู้ชมได้ ป่าโถ ลองถามเบิ่งดูวิถีไทยก็หุ่นจักอยู่บ่ว่ามันคือต้นหยัง <laughs> วิถีไทยบ้านท่าแฮ่ รู้แล้วว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยคืออะไรนี่นี่นี่ ป้าโถใบของลาวงามขนาดครับผู้นี้กำลังแตก เงาเล่าก่อเนาะ นี่นี่กำลังแทง ยอดใหม่ครับนี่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 เห็นบ่สวยงามสีสด ปานว่าเอาผู้กันมาเขียนแต้มทาสีนี่นี่เห็นบ่นี่ โค้งขึ้นโค้งขึ้นเออเป็นเรียวสวยงามครับอืมเป็นไม้มงคลสวยงามแล้วก็ใบของเรานี่ก็สิบ่คือกับไม้ประเภทอื่นเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอืม และก็บางคนก็บอกว่าไม้ประเภทนี้นี่เวลาเอาไปปลูกนี่ก็สิเรียกทรัพย์ อืม เมตตามหานิยมได้ เจ้าของเฮือนเจ้าของซานก็สิมีคนนิยมชมชอบอยากเว้าอยากเจรจาต้าอวยนำ เวลาเว้าธุรกิจหยังก็อยากติดต่อประสบผลสำเร็จพี่น้องเอ้ยอันถ้ามีไม้มงคลประเภทนี้ปลูกในเฮือนในซานฮะเออ เขาเว้าได้เขาเว้าอันนี้เป็นไม้มงคลประเภทนี้เวลาที่ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองเรียกทรัพย์ เพิ่นเว้าได้ อ่า แล้วอ่ะต้นไม้ประเภทนี้น่ะ เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเว้าปา โธ่เออเอาชื่อว่าใดๆล่ะ ก็ชื่อว่า
ทำไมมันเหลือแค่นี้อ่ะ
ว่านขุนแผน ว่านชนิดนี้น่ะเขาเรียกว่า ว่าน เสน่ห์ขุนแผนท่านผู้ชมเอ้ยเว้าก็อยากติดๆขัดๆเนาะอากาศก็อยากหนาวๆเย็นๆ เออ ว่านเสน่ห์ขุนแผนป้าอยากคนจักซื้อคนตั้งซื้ออันนี้เด้เออมันเป็นไม้ไม้มงคลที่ คนที่เขานิยมเล่นว่านนี่ ก็ต้องมีที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างจังตั้งชื่อว่าว่านเสน่ห์ขุนแผนเนาะท่านผู้ชม อาจสิมี นัยยะ หมายความว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยอาจสิมีเรื่องเกี่ยวพันกับ ท่านขุนแผนที่มีชื่ออยู่ใน วรรณคดี อืมของสุนทรภู่อยู่บ่หรือในใดเออ อาจสิมี เรื่องเกี่ยวโยงกันก็เลยมีชื่อว่าว่านขุนแผน อืมมหาเสน่ห์ขุนแผน ปลูกไว้ในเฮือนในซานผู้ใดมีปลูกไว้ก็สิเป็นเสน่ห์แก่เจ้าของตามชื่อต้นไม้มงคลประเภทนี้เนาะเอา วิถีไทยกะบ่รู้ยั่งลึกแต่บางทีก็บอกว่า บ่แม่นวิถีไทยทางนี้เขาเรียก อ่าพืชมงคลแบบนี้อีกชื่อหนึ่งค่ะไม่ใช่ชื่อขุนแผนค่ะทางภูมิภาคนี้ก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งเออก็ว่ากันฟังเนาะท่านผู้ชมที่มี ความรู้เกี่ยวกับไม้มงคลประเภทนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแน่ว่าเป็นแนวใด มีคุณประโยชน์อย่างแน่แต่ที่สำคัญก็คือเป็นไม้สวยงามแน่นอนท่านผู้ชมแม่นเหมาะเบิ่งใบด้วยนี่เป็นไม้มงคลไม้ประดับเอาไปไว้ในห้องรับแขกกะสิเป็นไม้ฟอกอากาศเนาะเบิ่งด้วยนี่ฟอกอากาศให้อากาศที่เป็นพิษนะบริสุทธิ์อืมผู้ใดเบิ่งกับป้าสวยงามอยากเลี้ยวเบิ่งอีกเลี้ยวเบิ่งแล้วเลี้ยวเบิ่งอีกเนาะต้นไม้ประเภทนี้ใบมันงามท่านผู้ชมเห็นบ่ ตั้งแต่ใบน้อยๆเกิดขึ้นมาก็เป็นรอยเป็นลายเป็นแบบนี้แล้วเห็นบ่นี่เห็นบ่เป็นเอกลักษณ์ของต้นไม้ประเภทนี้ อืมเอาสำหรับท่านผู้ชม ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของวิถีไทยบ้านท่าแฮ่ก็กดติดตาม นะเอากดถูกใจ กดซับสไครบ์ ให้กำลังใจวิถีไทยได้หารีวิวไม้มงคลมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ยนโฉมต่อเศร้าๆเนาะเอาสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นที่นิยมชมชอบคือเดียวกับต้นไม้มหามงคลนี่แหละเออต้นว่านเสน่ห์ขุนแผนว่าสั้นเอาสำหรับมื้อนี้ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ระมัดระวังสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลเว้นระยะห่างทางสังคมบ่อนใดที่มีคนพลุกพล่านก็พยายามหลีกเลี่ยงดีที่สุดถ้าบ่จำเป็นเนาะอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือเออนับถือโปรดคุ้มครองแฟนพันธุ์แท้ของวิถีไทยให้อยู่รอดจากโควิด สิบเก้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ ท่านผู้ชม